ปลื้มกันไหมจ๊ะ
เริ่มครับ
ใครปลื้มขอให้รวย
สาธุ
ให้รวยบุญรวยบารมีรวยความดี รวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆคนเลยนะ
สาธุ
เมื่อสักครู่ ได้ ทำหน้าที่แทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มอบ กองทุน ต้นสมบัติจักรพรรดิ ให้กับพระลูกชาย ที่ ไปทำหน้าที่ เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ทั้งภายในประเทศและทั่วโลก มาเป็นกองทัพเลย เห็นแล้วปลื้มเลย
สาธุ
แต่ละรูปแต่ละท่านนี่องอาจสง่างาม เหมือนขุนพลกล้าแห่งกองทัพธรรม ที่ พร้อมจะ ย่ำธรรมเพรีไปขับเคลื่อน ธรรมจักร ไปสู่ใจของชาวโลก ลูกๆของ หลวงพ่อ ไปทำหน้าที่อย่างไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข ให้ไปที่ไหนก็ไป พอรู้ว่า พวกเราลงมาเกิดเนี่ย มีจำนวนมากมายมหาศาล กระจัดกระจายกันไปอยู่ ตาม พื้นที่ ต่างๆของโลก ลูกๆลูกชายลูกหญิงของพระเดชคุณหลวงพ่อ จะทำหน้าที่ ไปรวบรวมหมู่คณะ ไปตามท่านทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งมีบารมี แก่กล้าเนี่ย ให้มาร่วมกันสร้างบารมี กันอีกครั้งหนึ่ง จากการที่เราลงมาเกิด ในชาตินี้ ในรอบนี้ พวกเราชาวพุทธเห็นภาพแบบนี้เราปลื้มไหม
เริ่มครับ
เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายเนาะ มาเกิดในยุคของพวกเรา ที่เราได้ทันรู้ ทันเห็น เห็นการเผยแผ่ธรรมะ ไปยังชาวโลก อย่างเป็นกิจจลักษณะ แล้วก็มีทั้ง ชาวไทยเองชาวพื้นเมืองของแต่ละแห่งเองด้วย ที่ เข้ามา ให้การสนับสนุน ในโครงการนี้ ปีหนึ่งเราก็มารวมกันครั้งหนึ่ง มากราบหลวงพ่อ เพียงแต่ว่าปีนี้หลวงพ่อท่านอาพาธ ก็เลยได้แต่กราบท่านในใจ เพราะว่าหลวงพ่ออยู่ที่ไหน
ในใจของพวกเราทุกคนครับ
อยู่ในใจของพวกเราทุกคน หาเจอไหม
เจอครับ
ที่ไหน
ในใจของพวกเราทุกคนครับ
นั่นแหละอยากจะหาหลวงพ่ออยู่ตรงนั้น ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ศูนย์กลางกาย
ฐานที่เจ็ด
ฐานที่ 7เพราะฉะนั้นใครที่กำลังตามหาหลวงพ่ออยู่ ให้หลับตาลงเบาๆแล้วไปหาค้นหาหลวงพ่อที่ศูนย์กลางกาย
ครับ กลางกายฐานที่เจ็ดครับ
ฐานที่ 7ยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเลย แล้วก็ไม่ต้องมาถามว่าหลวงพ่ออยู่ที่ไหน ในปีนี้ ในโอกาสนี้เนี่ย เรามี ข่าวดีของชาวไทยทั้งปวง ว่าบัดนี้เรามี พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10แล้ว
ครับ
ซึ่งพวกเราชาวไทยทั้งปวง ต่างถวายความจงรักภักดี และปลื้มปิติ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ขอให้พวกเรา ตั้งกัลยาณจิต ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญเถิด
สาธุ
และ ในวาระ ที่เป็นสิริมงคลเช่นนี้ บ้านเมืองต้องการความรักใคร่ สามัคคีกลมเกลียวกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อที่จะนำประเทศชาติ ไปสู่อนาคต ที่เจริญรุ่งเรือง นำพาประเทศไทยของเรา ให้ไปเป็นปิ่นนานาประเทศ เพราะงั้นพวกเรา ทุกหมู่เหล่าเนี่ย ต้องถวายความจงรักภักดี ด้วยการรักษา บรรยากาศให้สงบ และ รักใคร่ปองดองกัน สามัคคีกลมเกลียวกัน ขอให้เราทุกคน จงมีความแน่วแน่ในเรื่องนี้ และในระหว่างที่ เรา กำลังสวดธรรมจักร กับปวัตนสูตร พวกเราเอง จะสัมผัสได้ถึง ความสามัคคี ความปรารถนาดีและก็พลังในการสวดธรรมจักร กับปวัตนสูตรที่ มหาธรรมกายเจดีย์ เราสวดกันตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
สวดไปพร้อมๆกัน ทั่วทั้งโลก ในขณะที่เรากำลังสวดอยู่ที่นี่เวลากลางวัน อีกซีกโลกหนึ่ง เป็นเวลากลางคืน และในขณะที่เราเป็นเวลากลางคืนอีกซีกโลกหนึ่งเป็นเวลา
กลางวัน
การสวดไม่มีหยุดเลย
สาธุ
จักรแห่งธรรม หมุนรอบไปตลอด ทำให้นึกถึง คำ ปฏิญาณ ประกาศอมตะวาจาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ประกาศไว้ที่ ผาดำ จังหวัดเชียงใหม่ พวกเราอยากฟังกันอีกรอบไหม
อยากฟังครับ
งั้นขอน้อมนำสัจวาจานั้นมาถ่ายทอดให้พวกเราฟังอีกครั้งหนึ่ง ทวยเทพผู้สถิตณผาดำเอ่ย ข้าผู้ครองผ้ากาสาวพัส อันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ จะขอปักธงรบอหิงสาปรโมธัมโมขึ้นณที่นี้ ในดวงใจข้า เหนือขุนเขาอันเป็นสิริ ซึ่งเป็นที่สถิตแห่งจอมไทย ข้าขอประกาศว่า ข้าจะขอพลีชีพนี้ เพื่อพระพุทธศาสนา จะบ่มบารมีให้แก่รอบ จะยกตนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากกองทุกข์ ตราบใด ที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ยังเข้าพระนิพพานไม่หมด ข้าจะอยู่เยี่ยงนี้ เพื่อย่ำธรรมเพรี โปรดสัตว์โลกต่อไป และจะขอเข้านิพพาน เป็นคนสุดท้าย ขอสันติสุขจงมีแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเทอญ
สาธุ
ลงชื่อพระธรรมชโยภิกขุ พุทธศักราช 2520
สาธุ
เป็น สัจวาจาที่ฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ และยิ่งเป็นการตอกย้ำ ให้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของพระเดชคุณหลวงพ่อ ใคร ที่ยังเข้าใจหลวงพ่อผิด ก็ขอให้เข้าใจถูก ใคร ที่ กระทำบาปหยาบช้า ใส่ร้าย ป้ายสีท่าน หวังทำลายท่าน ก็ขอให้กลับอกกลับใจซะ เพราะว่า กรรมที่ทำ กับ พระผู้ประกาศตนเป็น พระโพธิสัตว์เยี่ยงนี้ มันหนักหนาสาหัส และ ถ้ามาช่วยหลวงพ่อได้ ให้ท่านได้ทำหน้าที่ที่แท้จริง ก็ขอมาร่วม มือร่วมใจกัน ลูกศิษย์ของหลวงพ่อ มีเป็นแสนมีเป็นล้าน สวดธรรมจักร ประพฤติธรรมกันทั่วทั้งโลก เวลารวมจิตอธิษฐานขึ้นมาแล้วเนี่ย จะมีพลัง ยิ่งกว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้น และพวกเราเองก็ตั้งใจสร้างบุญสร้างบารมี สร้างความดีติดตามหลวงพ่อไป ขอให้ผู้ที่ มีบุญมีบารมี มีอำนาจ มีหน้าที่ ให้มาสนับสนุนการสร้างบารมีของพ่อให้สะดวก เพราะว่า ประเทศชาติของเรา พระพุทธศาสนาของเรา มีคนที่ เก่งเช่นนี้อัจฉริยะเช่นนี้ เกิดขึ้นไม่บ่อยหรอกทนุถนอมท่านเถอะให้โอกาสท่าน
อยากให้มีใครสักคน ช่วยปลดกังวล ให้ฉันพ้นพันธนาการ ฉันเหนื่อยล้า มานาน ในงานที่ฉัน ไม่จัดเจน เธอก็รู้ใช่ไหม หน้าที่นี้ควรเป็นของใคร แล้วทำไม จึงไม่ยอมเข้าใจ ปล่อยให้ฉันจำต้องทนฝืนทำ เธอรู้บ้างไหม การเวลาได้ดื่มกิน ความแข็งแรงจนหมดสิ้นจากฉันไป ฉันจะมีเวลาอีกสักเท่าไหร่ ที่จะเหลือไว้ให้ทำงานที่แท้จริง เป็นงานที่สำคัญยิ่งเพื่อมวลมนุษยชาติและธาตุธรรม เวลาของฉันเหลือน้อยเต็มทีกำลังริบหรี่เหมือนอาทิตย์ใกล้อัสดง ชีวิตฉันคงไม่ยั่งยืนยง มันคงเป็นหมื่นปี โปรดเถิดท่านผู้มีบารมี ให้โอกาสแก่ฉันเสียที ได้ทำงานที่แท้จริง เวลาของฉันเหลือน้อยเต็มทีกำลังริบหรี่เหมือนอาทิตย์ใกล้อัสดง ชีวิตฉันคงไม่ยั่งยืนยงมันคงเป็นหมื่นปี โปรดเถิดท่านผู้มีบารมี ให้โอกาสแก่ฉันเสียที ได้ทำงานที่แท้ จริง
สาธุ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
กำลังถามท่านผู้มีบารมี เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เราทุกคน ตอนนี้อยู่ใน หน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ของชาติ และของพระพุทธศาสนา ถ้าผ่านไปอีกระยะหนึ่ง แล้วเรามองย้อนกลับมาณช่วงเวลาสำคัญช่วงนี้ เราจะให้ลูกหลาน ของเราในอนาคต พูดถึง พวกเรา ว่าอย่างไร จะให้ ลูกหลานของเราสรรเสริญ บรรพบุรุษก็คือพวกเราในตอนนี้ ว่าเป็นผู้ที่ นำพาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง นำพาพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง วัฒนาถาวร กระจายไปทั่วทั้งโลก ไปเป็นประโยชน์ ไปเป็นความสุข ไปเป็นที่พึ่งให้กับชาวโลก หรือ เราจะให้เขาก่นด่าสาปแช่ง ก็ขึ้นอยู่กับ การกระทำ ของ นะ
ครับ
รู้ใช่ไหม
โลครับ
เนาะ แล้วหลวงพ่อ ท่านก็เคยบอกว่าให้พวกเรา มาสวดธรรมจักรกัน
ครับ
และที่สำคัญ ที่ตรงนี้ณมหาธรรมกายเจดีย์ สำคัญมากๆ เพราะหลวงพ่อ ได้ปักหลัก พระพุทธศาสนาไว้ที่ตรงนี้แล้ว ชาวโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่แหวกว่าย อยู่ในโอคะสงสาร จะได้ มาเกาะหลัก มาพักพิง แล้ว จิตใจก็จะกลายเป็นมนุษย์สเทโวกลายเป็นเทวดา ไปสู่สุคติโลกสวรรค์กัน หลวงพ่อได้ปักหลักแล้ว ขอชาวโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมาที่นี้ณลาน พระมหาธรรมกายเจดีย์ พระเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ท่านถึงบอกว่าสำคัญ ตรงนี้สำคัญ ไปชวนกันมาเยอะๆ อาศัยจิต ที่ประกอบด้วยเมตตา ไปชวน หมู่ญาติ คนที่รักทั้งหลาย ให้มาถึงที่ตรงนี้เถอะ จะได้ช่วย ปิดประตูบาย ช่วยชักนำเขาไปสู่สุคติโลกสวรรค์กัน พวกเราลูกๆต้องไปทำหน้าที่นี้ เพราะหน้าที่ ของการ ช่วยให้ชาวโลก และสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เข้าถึงธรรมนั้น เป็นหน้าที่ของลูกๆของหลวงพ่อทุกๆคน เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
และที่ตรงนี้ ที่ลานมหาธรรมกายเจดีย์ เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ของพวกเรานะ ถ้าเมื่อใดก็ตาม ที่เรารู้สึกอ่อนเปลี้ย ละเหี่ยใจ ท้อแท้ สะดุ้ง หรือหวาดกลัว ต่อภัย หรือต่ออะไรก็ตาม ให้มาที่ตรงนี้ แม้แต่ร่างกายของเรา ที่บอบช้ำ หรือมีโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้า จงมาที่ตรงนี้ เพราะที่นี่คือสถานีเติมพลัง พลังกายพลังใจ ให้กับผู้มีบุญทุกๆคน อย่าลืม ว่า เรายังมีที่พึ่งอยู่ เรายังมีที่ที่จะช่วยเราอยู่ ให้มาสวดธรรมจักรพร้อมๆกันแล้วเราจะสัมผัสได้ถึงพลัง มหาศาลที่จะไหลผ่านเข้ามาในใจของเรา ไปปรับปรุงธาตุ ธรรมในตัวของเรา ก็ขอฝากลูกๆทุกคนเลยนะของหลวงพ่อ
สาธุ
ในโอกาสนี้ เราจะไปสวด ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรต่อ ที่ลานธรรมกายเจพระมหาธรรมกายเจดีย์ มหารัตนวิหารคต หลังจาก เสร็จพิธีแล้วไปเอาบุญใหญ่กัน ใครจะเป็นจบที่10 ล้านภายในวันที่7 ธันวา เราจองแล้วนะ
ครับ
สาธุ
สาธุ
ขออนุโมทนา เอาละเดี๋ยวเราไป สวดกันต่อเนาะ
ครับ
บูชาพระกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
เราได้บุญใหญ่กันเยอะแล้วช่วยกันอธิษฐาน ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ธรรมชโยพระเทพยานของมุนี หาย ป่วยเป็นอัศจรรย์
สาธุ
ลูกหลาน รวยเป็นอัศจรรย์
สาธุ
ไปรวยๆกันจ้า
สาธุ ตั้งใจกราบพระประธานพร้อมกันครับ กราบ กราบ กราบ